สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ครัวของคุณแม่เสาวนีนะคะ เปิดทำการอีกแล้วค่ะ ได้หยังกินแลงค่ะแม่ขา
หน่อไม้จ้ะลูกแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้จ้า
ป๊า
มันเป็นหยังเฮ็ด
ดโถ
แล้วก็อันไข่มดแดงลูก
อิหยังแม่มีหยังเนี่ยค่ะ
ไข่มดแดง ไข่มดแดง
แกงหน่อไม้ โอ้นี่หน่อไม้
หน่อไม้ต้ม
แม่น
จ้า
เรียบร้อยแล้วค่ะจืดเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ผักชะอมหรือว่าผักขาบ้านเฮาเนาะค่ะ
นี่ โอ้อันนี้เห็ด
ก็มีเห็ดแต่ก็ไข่มดแดงนะคะ
ไข่มดแดงก็มี
เครื่องก็ตำไว้แล้วค่ะ
มีหยังคะนี่เครื่องโอ้ค่ะเตรียมเรียบร้อยป๊าดสุดยอดเลยค่ะ
ค่ะแม่นค่ะ ค่ะ แล้วก็น้ำยะนางเฮาก็ค้างไว้พร้อมจะแกงแล้วค่ะ
อิหยังคะ
ค้างน้ำยะนางค่ะ
โอ้น้ำยานางนะคะวิธีเฮ็ดเฮ็ดจั่งใดเนี่ยค่ะ
ค่ะ น้ำยะนางค่ะ ค่ะวิธีเฮ็ดกะเนาะค่ะ เอาหน่อไม้ลงก่อนนะคะอันแรกน้ำยะนางเดือด
ค่ะ น้ำเดือดไปค่ะ
เดือดละค่ะ
อ๋
อ๋อ
พร้อมจะแกงละค่ะ
อ ก็อันต้มมัน
น้ำเดือดบ่อ้อๆเนาะบัดทีนี้ก็หน่อ
น้ำยานาง
ค่ะ
ไม้ลงเนาะค่ะเนาะ
ค่ะหน่อไม้ลง
อ
โอ
แล้วค่ะ
ื
้
น่ะ
ม
หน่อไม้ที่ว่าต้มจืดแล้วแม่นบ่ค่ะ
แม่นค่ะต้มจืดละค่ะหน่อไม้ต้มจืดแล้ว
โอ้อันนี้น้ำยานางแม่นบ่ค่ะนี่โอ้เฮ็ดน้ำอ๊อเจาะดีเนาะ
น้ำยะนางค่ะ แม่นค่ะน้ำอ๊อเจาะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ใส่น้ำน้อยๆข้นๆเนาะ
ค่ะ
ใส่น้ำหน่อยๆข้นๆค่ะ
แล้วเราก็สิใส่ข้าว เบียร์หรือว่าข้าวที่เราแช่ตำใส่พริกเนาะค่ะเนาะเพื่อสิให้น้ำมันสิเป็นโอรั่ว
อ๋ออันนี้ข้าวเบียร์ข้าวแช่ตำใส่บักพริก
แม่นค่ะแม่นค่ะเราก็สิเอาลงไปเลยนะคะลงไปเลย
ค่ะ
ขั้นตอน
โอเคขั้นตอนลงแล้วก็คนบ่ค่ะ
คนเลยค่ะคน
โอ้บ่ให้มันเป็นก้อนมันเถาะ
แม่นค่ะ
ป๊า
แกงอ๊อเจาะค่ะอ๊อเจาะ
ดโถ
แม่น
โอ้อเจาะนะคะ
แกงอันแกงหน่อไม้
ป๊าดของคุณแม่เสาวนีก็เตรียมเครื่องไว้ใช่ไหมหรือยังไงคะ
คุณแม่ก็ดูน้องสาวเขาทำไปก่อน
อ๋อ
เพราะว่าเรื่องกับข้าวเรื่องแกงเรื่องอะไรคุณแม่ก็ทำเป็นอยู่แต่ว่าคุณแม่ยังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
ก็เลยอาศัยคุณน้องไปก่อนใช่ไหมคะ
ค่อยๆอาจจะอาศัยคุณน้องไปก่อนค่ะ ทำกินเองได้แต่ว่าเราไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
เอาก็เอาเห็ดลงเลยนะคะ
ทำแบบนี้เราไม่ได้ทำแบบ
ค่ะ
ให้มันเดือด
นี้
อันนี้เอาเห็ดลงใช่เลยใช่ไหมคะ
เอาเห็ดลงค่ะเอาเห็ด
อื
โอเคค่ะ
ลงเลยค่ะ
ม
มือเราล้างแล้วนะคะเนี่ยมือสะอาดแล้วค่ะ
สะอาดแล้วค่ะ
นะคะ
เอาเห็ดลงเลยค่ะ
ไอเ
แล้วก็คนแล้วเราก็ปิด
เป็นตะกิน
ห็ดลงหม้อ
ฝาไว้นะคะ
โอ้ยเบิ่ง
เราก็จะ
ป๊
อืม
ปิดฝาไว้
าดโถ นะคะแล้ว
เป็นจะแซ่บ
อืม
ที่นี่ก็สิคนบ่ค่ะบัดนี้
คนค่ะ
โอ้น้ำกำลังฟดอ้อๆๆๆเลยเนาะค่ะเนาะ
ค่ะแม่นค่ะ
โอ้ยน้ำลายไหล
อืม
น้ำลายไหลนี่เบิ่งดูในดูเบิ่งเด้อพี่น้องพุ่นนะ โอ้ย เห็ดซิสเกะ <laughs> เห็ดซิสเกะ <laughs> แกงหน่อไม้ซุกุบุสึ <laughs> นะคะ
เฮ็ดน้ำเข้มข้นดี
นี่ค่ะ แมนค่ะ
อ๋อแล้วบัดทีนี้เราก็สิใส่อัน อิหยังไข่มดแดงว่าติ
ไข่มดแดงอันดับสุดท้ายนะคะ
ค่ะเดี๋ยวให้มันเดือดรอ ให้อันมัน เครื่องทุกอย่างที่เราใส่ลงไปเนาะค่ะให้น้ำเดือดแล้วก็ให้มัน
อืม
อืม
สุกได้ที่แล้วเราจั่งใส่ไข่มดแดงแล้วเราก็จั่งตามด้วยผักขาหรือผักชะอมเนาะค่ะ
อืม
โอ
อืม
เดี๋ยวรอ
้รออีกสองรายการคือ
แม่นค่ะ
รายการ
แม่นค่ะ
ไข่มดแดงกับผักชะอมเนาะค่ะเนาะอันนี้เฮาคือบ่ใส่เบิดค่ะนี่ในข้าวเบียร์นี่
ค่ะ มันหลายโพดค่ะ
โอ้มันหลายโพด
แม่นค่ะมันหลายโพด
เป็นหยังคือจั่งเฮ็ดหลายโพดแท้คัน
เราก็เฮ็ดเผื่อ
อยู่บ่ได้กาเฮ็ดเพื่อความเข้มข้นโอ
แม่นเฮ็ดเผื่อไว้ค่ะ แม่นค่ะ ถ้าเราใส่หลายๆถ้าเผื่อมันอืดขึ้นจั่งซี้ปุ๊บมันก็สิเป็นเอ
้ค่ะ
อืม
เล่โพดนะคะมันก็
มันสิเหนียวมันสิเป็นเอเล่
แม่นมันสิเหนียวมันจะเอเล่มันจะบ่แซ่บนะค่ะ
มันสิคือจั่งข้าวต้มโจ๊กหมานี่เนาะ
แม่น <laughs> เราก็เหลืออีกสองเมนูเนาะใส่ไข่มดแดงกับใส่
ค่ะ
อืม
ผักขาเนาะค่ะรอให้หม้อเดือดก่อนเนาะค่ะ
อืม โอ้เดี๋ยวนี้หมอก็เฮากำลังเริ่มทำงานเนาะค่ะเอ๊ะช่วงหมอกำลังเริ่มทำงานนี่เฮามาหาอิหยังรีแลกซ์รีแลกซ์กันรอหมอเนี่ยไปหยัง
ค่ะแม่นค่ะ
โอ้ยอยากฟังเสียงคุณพี่ปิ๊กนี่
โอ้ย
อยากฟังเสียงคุณพี่ปิ๊กร้องเพลงนี่
ร้องเพลงบ่เป็น
อ่า
ร้องเพลงบ่เป็นเด้อค่ะ
เอาร้องเพลงบ่เป็นเลยติ
แม่นจ้ะ
เฮ็ดกับข้าวเก่งแล้วก็ร้องเพลงให้ฟังแหน่เนาะ
ตาเฮ็ด แม่นคือมันสิเป็นกลมกล่อมจั่งใด
ร้องเพลงบ่เป็น ให้เอื้อยซะให้เอื้อยร้องซะ
ติ โอ้ยยกหน้าที่นี่ต้องยกให้แม่นี่บ่ค่ะ
เอ้า หน้าที่นี่เฮ็ดน้อยมินี่เพิ่นว่าร้องเพลงในครัวสิได้ผัวเฒ่า
คุณ เออค่ะแม่ร้องเพลงสู่ฟังจักเพลงแหน่ค่ะตามหน่อไม้สุก
เออสร้างหม้อหน่อไม้เดือด
อัน ใจแม่ร้องเพลงอีกติลูก
ค่ะ
โอ้ยแม่ก็ร้องอันเทื่อเดียวว่าหันก็ได้เท่านั้นล่ะถ้าคันจะเอาอีกก็จักสิหาเพลงหยังมาฮ้องบัดนี้
เอาเพลงเลิศๆนะจ้า
เลิศๆติ
จ้า
โอ้ยเพลงอีหยังล่ะ เพลงอันอีหยังเกาะของ
แต่สมัยเป็นสาวเนี่ยเพลงหยัง
ไอ้ตะกี้เพลงของสุนารีก็ดังอีหยังก็
จ้า
อันที่ว่า เพลงอีหยังเนาะจำชื่อเพลงบ่ได้ที่ว่าอยู่บ้านนาดีๆอีหยังเกาะ
โอ้
มันชื่อว่าเพลงหยัง
อยู่บ้านนาดีๆไม่น่าพาหีมาทรมาน
<laughs> โอ้ยเนาะติ
เอา คือลองแนวนั้นบัดนี้ เอ้ยก็ลองไปโหลดเป็นหยังซั่น
เนี่ยเอา
ก็ลองไปโหลด
โอ้ยพี่ก็ร้อง
ลองจั่งใดอุ้ยตายบ่แม่นสิสุกแล้วติหรือจั่งใด
ยังอยู่ค่ะยังอยู่
อื มค่ะ
มันเพิ่งจะเริ่มเดือดเพราะว่ามันเป็นอัน
อื ม
อิหยังก่อกระทะ
โอ
อัน้
กระทะไฟฟ้า
แม่นค่ะมันก็เลยแบบว่าอยากช้าแหน่มันจะบ่คือกระทะแบบเตาฟูเตานี่ของเราอะนะค่ะ
โอ้ แต่บ่คือจั่งเตาแก๊สเฮาอะอันนี้มันเป็นเตาไฟฟ้า
แม่นแม่นค่ะ แม่นค่ะ
นี่ค่ะมันก็เลยสายแน่
มันต้องใช้เวลาแหน่ใช้เวลาแหน่เนาะค่ะตัวนี้
ใช้เวลาแหน่ในกว่าความสิแซ่บความสิลงโตเนาะค่ะเนาะ
ค่ะแม่น ค่ะแม่นค่ะ
ว่ามันสิแซ่บเป็นแนวใด
ค่ะ
ว่าแต่เราใส่ผงชูรส <laughs> แต่ยินข่าวว่าเฮ็ดกับข้าวบ่ใส่ผงชูรสจะมันเลิศแท้
ค่ะ
นี่ล่ะคนรักษา สุขภาพอนามัยเนาะค่ะเนาะ
แม่นแม่นแม่น
จะแม่นอ่ะสรุปว่าได้เพลงไปก่อน
ได้เพลงมันนึกชื่อเพลงบ่ออกแม่ลูกแล้วก็มัน
ก็ร้องโลดจำแล้วร้องได้ก็ร้อง
อันลองเกินมาก็ดูหาใจคิดเพลงซอย
เออ
เพลงอีหยังเนาะ
อยู่กันนะดีๆก็คือผีลงบางหันละบางหันนี่แหละ
เอาบัน นักร้องบ้านนอกอ่ะนักร้องบ้านนอกเมื่อสุริย้
โอ ของพุ่มพวง
นต์
โอ
แม้ น
เมื่อสุริย
ของแม่พุ่มพวง
นต์ยำสนธยา
เมื่อ สน ยา
หมู่นกกาเขาบินมา จากรังนั่นติ
เมื่อสุริยนต์ยำสนธยา อะไรอีกทีเนี้ย กลับ
กลับบ้านนาอิหยัง
บ้านนา ตอนเจอเสียงเรา มี เอียงเนาะแต่มาเฮาจำเนื้อเพลงบ่ได้เนาะ
ติโอ้มัน
แม่นเฮาน้องร้องเล่นๆก็ได้
โอ้มันโดนแล้วเนาะแต่ว่าร้องออกมาเกินออกมาส่ำนี้สุ้มเสียงก็ดีดีเดะห่าเที่ยได้ร้องเต็มเพลงนี่คือยังสิคักเติบจั่งใดก็คลิปนี้ก็สิให้โอกาสคุณแม่เนาะให้เพิ่นกลับคืนไปหวนความจำความระลึกซะก่อนว่าเพลงนี่มันเพลงอิหยังเนื้อร้องมันไป
อืมอืมอืม อืม อืม
แม่น
จั่งใด
แม่นเฮาต้องไปเบิ่ง
โอกาสหน้ามีแท้แน่นอนเลยเนาะค่ะเนาะว่า
จ้ะ
สิได้มาร้องเพลงสู่พี่สู่น้องฟังแท้แน่นอนั
ลองฟ งอืม
แน่นอนเนาะค่ะเนาะ
แม่นแม่นตอนนี้เฮานึกเนื้อบ่ออกเพราะว่าเฮาเคยร้องแต่เล่นๆบ่เคยร้องอีหลีเนาะ
ค่ะ อืมค่ะ
อืมจับเนื้อตัวนั้นมาใส่ตัวนี้มาใส่เฮาก็ร้องไปเล่นๆไป
อ่ะได้ที่ละค่ะบัดนี้
อืม
อืม
เอาได้ที่แล้วบ่ค่ะ
ค่ะค่ะพร้อมจะใส่
ป๊า ด
อันนั้น
ป๊าดมันเดือดไปป๊าดโธ่
โอ้เข้มข้นเออเข้มข้นดีเนาะ
บัดทีนี้เราสิไข่ใส่
ต่อไปเราก็สิใส่ไข่มดแดงนะคะ
เอาใส่ไข่มดแดงก่อนติ
จ้า
มันสิบ่แตกอะติ
ใส่ไข่มดแดงนะคะเนาะ
อื
อื
ใส่ไข่มดแดง
มไข่
ม
ค่ะ
มดแดง
โอ
แกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดง
้ แล้วทีนี้ใส่หยังคะบัดนี้คนซะก่อนบ่คะ
ค่ะคนซะก่อนค่ะให้ไข่มดแดงมันถือความร้อนให้มันแบบว่าสุกแหน่จักหน่อยหนึ่งแต่ปกติมันก็สุกบ่น้อยเพราะว่ามันไข่น้อยเนาะ
ค่ะ ค่ะ อื มค่ะ โอ้
อืม
เราบ่ต้องเฮ็ดมันสุกคักก็ได้เพราะหยำกุกแก๊กกุกแก๊กแต่ขนาดไข่อย่างอื่นก็ยังกินลวกๆดิบๆอยู่ดอกจ้ะ
เนาะ โอ้เนาะ ไข่อย่างอื่นก็ยังกินดิบๆอยู่เนาะ
ไข่ไก่ค่ะเว้าขึ้นมาคือไข่ไก่ <laughs> ค่ะกำลังเดือดค่ะพี่น้องค่ะบัดนี้ก็ตามด้วยผักชะอมบ่ค่ะ
ค่ะยังอยู่ค่ะเราต้องปรุงก่อนนะคะ
โอ้ต้องปรุงก่อนนะคะ
ค่ะต้องใส่ปลาร้าก่อนนะคะ
ใส่ปลาร้าก่อนค่ะปลาร้าแซ่บปลาร้านัวต้องปลาร้าปรุงสดสุกค่ะ
ค่ะ
นะคะ
โอ้ยหอม
นี่ค่ะกำลังตวงนะคะ
หอมหอมหอมปลาร้า หอมปลาร้าเนาะ
หอมกลิ่นหอม
ปลาร้าปลาร้าสำเร็จนี่เดี๋ยวนี้ดีเนาะเฮาบ่ต้องมาอัน
มาตวงมากรองเนาะ
แมนแมนเอาสำเร็จมาใส่โลด
โอ้ยพี่น้องเอ้ยอยากให้ถือกินแกงหน่อไม้นำกันแกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดง
หอมปลาร้าหอมหอมชะอมหอมปลาร้า
โอ้ยหอมคักหอมแน่
อ่า
หอม
ถ้าเบิ่งเด้อรูปร่างหน้าตามันจั่งซี้
เราก็ตามด้วยผักเลยเด้อค่ะเด้อตามด้วยผักเด้อค่ะ
ตามด้วยผักค่ะ
ใส่ลงไปเลยค่ะ
ผักชะอมใส่ลงไปเลยค่ะเยอะๆเลยค่ะ
อืม
เอ้ยค่ะ
อืม
นะคะ ตะกี้เขาเจ้าว่าแม่ม่านผิดแต่อันผักชะอมนี่เนาะ คันบ่ให้กิน คันกินถืกกินแน่นี่ ผิดว่าซั่น ฮอดบ่มีน้ำนม
บ่มีน้ำนมให้ลูกกิน
แม่นค่ะ วินสิตาย วินละงองละแงงพุ้นล่ะเด้ คันได้ผิด
แม่น
ผิดแม่ม่าน
โอ้ย เห็นก็หิวข้าวแล้วเด้บัดนี้
อ๋อ
หิวข้าวแล้ว หิวข้าวแล้วป้า
โอ้ สุกแล้วเหรอคะเนี่ย
แล้วค่ะ
โอ้ พร้อมตักใช่ไหม
พร้อมตัก
พร้อมเสิร์ฟใช่ไหม
รัวๆ เลยค่ะ
ว้าว รัวๆ รัวๆ เอา เสิร์ฟเลย เสิร์ฟเลยค่ะ ตักเลยค่ะ
ค่ะ โอเค
นะคะ พี่น้องคุณนะ
ค่ะ
มันบ่แม่นเป็นหอมหอม ถืกกลิ่นอายของธรรมชาติ หน่อไม้เป็นหน่อก็สามารถมาเฮ็ดเป็นหยังกินได้ นี่ล่ะ นี่ล่ะภูมิปัญญาของชาวไทยเฮา อิหยังเกิดขึ้นเฮ็ดมาเป็นหยังกินได้เบิดค่ะพี่น้อง พวนตัก ตักขึ้นมาหลายๆ พุ้นน่ะ ว้าย เป็นตาแซ่บฮ้ายแซ่บขาดนี่ พุ้นน่ะ
หอมผักขา
ป๊าด หอมผักขา หอมฮอดไข่ พุ้นน่ะค่ะ นะคะ ไข่มดแดงไปไสเบิด มันคือจั่งบ่เห็น นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ จานเปิดค่ะ นะคะ
เสิร์ฟ
โอ้ ค่ะ นี่ก็คือแกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงนะคะ ฝีมือคุณพี่ปิ๊กนะคะ โดยให้กำลังใจจากคุณครัวคุณแม่เสาวนีนะคะ จั่งใดก็ฝากติดตามช่อง YouTube บ้านคุณแม่เสาวนี ชุนเจ แอท บ้านเสาวนี ไว้นำแน่เด้อค่ะพี่น้อง แม่นบ่ค่ะ ก่อนอื่นขอให้คุณแม่กับพี่ปิ๊กฝากปิดช่องให้แน่ค่ะ
น้องปิด ปิด ปิด น้องปิด
ค่ะ พี่ก็ฝากช่องของพี่นี่นะคะ บ้านเสาวนีชุนเก แอทบ้านเสาวนีเด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์ ช่วยเป็นกำลังใจให้ปิ๊กกับพี่นี่เด้อค่ะ
ฝากค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ